Poco F8 Ultra ดีไหมเปิดคลิปแบบนี้เลยแล้วกันครับ จะได้เข้าใจตรงกันง่ายๆ นี่คือ Poco ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่ก็มีเรื่องที่น่าเสียดายด้วยนะครับ มาลองฟังกันดู ถ้าพูดถึง Poco นะครับ อย่างแรกต้องพูดถึงราคาก่อนเลย ราคา Poco F8 Ultra เปิดตัวมาประมาณ 24 ใบเทา แต่ราคาขายในตะกร้าเหลืองตรงนี้นะครับประมาณ 20 ใบเทาเท่านั้นค่าตัวถือว่าน่ารักเหมือนเดิม แต่ในราคาประมาณ 20 ใบเทาตรงนี้ คุณจะได้ชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 ซึ่งเป็นชิปเรือธงตัวล่าสุดทำคะแนน AnTuTu ไปแตะเกือบ 4 ล้าน และได้ชิป Vision D8 ที่จะคอยปรับปรุงงานภาพให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น ชิปเสริมชิปเสริม เรื่องกล้องก็ไม่ธรรมดาครับ ให้มา 3 ตัว ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลทั้งหมดเลย กล้องหลักนี่ได้เซ็นเซอร์เป็น Light Fusion 950 ด้วยนะครับ ขนาดเซ็นเซอร์คือ 1 ต่อ 1.31 นิ้ว telephoto นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ การซูมระดับ 5x ด้วย นี่คือมือถือเน้น performance จริงๆปะเนี่ย กล้องหน้าอีก 32 ล้านพิกเซล ขอบจอบาง 1.5 มิลลิเมตรนี่ส่วนขอบจอบางผมบอกเลยว่าโอเคมากนะครับ ใน Xiaomi 15T Pro อันนี้ก็ขอบจอบาง ฟังดูเฉยๆ แต่มันมีผลต่อการใช้งานจริงครับ ประมาณว่ามันจะโล่งตามากยิ่งขึ้น refresh rate 120 Hz แล้วก็มีการปรับปรุงหน้าจอให้มีการถนอมสายตามากยิ่งขึ้น ความสว่างหน้าจอนี้ต่ำสุดที่ 1 nit เท่านั้นนะครับ ในขณะที่ความสว่างสูงสุดที่ 3,500 nit มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 ฟังก์ชัน AI ให้มาครบทุกอย่าง และก็มาพร้อมกับ HyperOS 3.0 ด้วย การระบายความร้อนใช้เทคนิค Liquid Cooler ที่ดียิ่งขึ้น สรุปให้เข้าใจง่ายๆคือการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัว F7 Ultra นะครับก็มีการระบายความร้อนที่โอเคแล้วคาดว่า F8 Ultra จะทำได้ดีมากกว่านี้ มาสู่จุดพีคของรุ่นนี้กัน Poco F8 Ultra นะครับได้ลำโพง 3 ตัว ที่ว่าหลายๆคนน่าจะได้ยินมาบ้างแล้ว เขามีการ collab กับ Bose ใครที่ใส่ใจเรื่องเสียงนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลย และจุดพีคสุดท้ายนะครับ Poco F8 Ultra ได้ USB Type C 3.2 ในที่สุดก็ใส่มาสักที Poco F8 Ultra กลายเป็นเรือธงที่เป็นเรือธงจริงๆขึ้นมาแล้ว ซึ่ง USB Type C 3.2 นะครับ มันจะทำให้เราสามารถต่อจอเสริมได้ Poco F8 Ultra ก็จะเอาไป stream เกมได้ มีการถ่ายโอนข้อมูลที่เร็ว จุดที่น่าเสียดายมีอยู่ 2 อย่างนะครับ 1 คือการชาร์จได้ที่ 100 วัตต์ ตัว Poco F7 Ultra มันได้ 120 วัตต์ แบตเตอรี่ที่ให้มา 6,500 มิลลิแอมป์อาวถามว่ามันเยอะไหมมันเยอะครับ และถามว่ามันพัฒนาจากรุ่นก่อนน่ะขึ้นมาเยอะไหมมันก็เยอะเช่นกันครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่า 6,500 มิลลิแอมป์อาวเนี่ยในปี 2026 มันอาจจะหาไม่ได้ยากขนาดนั้น ในตัวที่เป็นระดับเรือธงมันน่าจะได้เยอะกว่านี้หรือเปล่า แอบน่าเสียดายนิดนึง และจุดพิจารณาเพิ่มเติมข้อสุดท้ายนะครับคือขนาดหน้าจอ 6.9 นิ้วใหญ่ๆเบิ่มๆ เฮ้ยพี่หน้าจอใหญ่มันต้องดีสิวะ ต้องพูดตรงๆแบบนี้ว่าหน้าจอใหญ่เนี่ยมันดีแค่ในบางคนครับ แต่ไม่ได้ดีสำหรับทุกคน ผมเลยบอกว่าเป็นจุดที่พิจารณาเพิ่มเติม ใครที่ชอบมือถือหน้าจอใหญ่เล่นเกมดูหนังเบิ่มๆจุใจ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน แต่คนที่ชอบหน้าจอเล็กๆ ไม่อยากถือแบบใหญ่ๆแล้วมันเมื่อยมือ ตรงนี้ต้องพิจารณาให้ดีนะครับ และทิ้งสุดท้ายที่ดีไซน์ อันนี้ขอชมนะครับที่ตัดสินใจกลับมาทำแบบเก่า เพราะว่าดีไซน์แบบใหม่เนี่ยน้อยคนที่จะชอบ ดีไซน์แบบเก่ามันเข้าถึงง่ายกว่า และสีเดนิมนี่โคตรสวยเลย ขายดีมากด้วยนะครับ และถ้าใครสนใจผมปักพิกัดเอาไว้ให้แล้วตรงนี้